ค่อยๆฝึกไปให้พิจารณาตามหลักของความเป็นจริงโลกนี้ที่สุดไม่มีอะไรเหลือคนสัตว์วัตถุธาตุตายเหมือนกันหมดแม้ร่างกายจิตเราอาศัยอยู่เช่นกันเพราะฉะนั้นพึงเร่งมักทางจิตให้มากเพื่อจะถึงผลของการที่จักไม่ต้องกลับมาเกิดอีก like จิตใครที่ไหนอื่นก็ไม่สำคัญสำคัญที่จิตของตน <It is. S 1> ใครจักเป็นอย่างไรก็เรื่องของเขาสุดแล้วแต่กฎของกรรมจะทำให้เป็นไปอย่าไปคว้างกรรมของเขาร่อยวางไม่รับแผ่เมตตาจิตให้มากแล้วเหตุการณ์ทุกอย่างจะคลี่คลายไปเองสการกระทบกระทั่งทั้งหมดมีได้ก็เพราะมีร่างกายอายตนะปก ภายในที่รับการสัมผัสอยตนะ 6. ภายนอกจึงเป็นเหตุให้เกิดทุกอันเนื่องจากความไม่เที่ยงนั้นพิจารณาให้เห็นชัดจึงจักปล่อยวางได้เช่นอายุมากขึ้นร่างกายก็เริ่มอ่อนแอมีอาการเจ็บป่วยบ่อยขึ้น ก็ให้เป็นเรื่องธรรมดาของร่างกายชีวิตยังอยู่ก็ต้องดูแลร่างกายไปตามหน้าที่ในทางสายกลางหรือใช้ปรวิหารสีเป็นหลักคนมีครอบครัวก็ต้องมีเรื่องมากระทบให้เกิดอารมณ์พอใจ พอใจบ้างไม่พอใจบ้างเป็นธรรมดาตามกฎของกรามให้พยายามปล่อยวางให้มากลงตัวธรรมดาให้มาก 4. การวางอารมณ์จิตเป็นเรื่องสัมพัญมากเพราะบางครั้งหรือบ่อยครั้งที่นิวรห้าเข้าแทะทำให้คิดผิดปฏิบัติผิดได้ดังนั้น จึงพึงให้ความสำคัญกับอารมณ์ของจิตให้มากเวลานี้ทฤษฎีอรนิโนกับลามิน่าปรากฏแกโลกภัยธรรมชาติย่อมเกิดขึ้นได้เหนือความคาดหมายเสมอการตายหมู่จงมีขึ้นได้หลายรูปแบบจากดินตลมแผ่นดินไหวน้ำท่วมฉับพลันฝนตกมากเกินพอดีลมพัดแรงเป็นพายุ หมุนรุนแรงในระดับต่างๆไฟไหม้จากอุบัติเหตุและฟ้าผ่าเป็นต้นจึงพึงสังวรเตือนจิตและเตรียมจิตให้พร้อมและจิตจะต้องพร้อมทิ้งพร้อมละวางทุกสิ่งทุกอย่างโดยไม่ห่วงอะไรทั้งหมดแม้แต่ร่างกายมุ่งจุดเดียวที่จับไปคือพระนิพพานจุดนี้จะต้องทำให้ได้ในขณะจิตเดียว ให้ซ้อมจิตปล่อยวางทุกสิ่งทุกอย่างโดยไม่ห่วงอะไรทั้งหมดมุ่งสู่พระนิพพานจุดเดียวเท่านั้นพึงหมั่นทำดูถ้าไม่ไหวก็พิจารณาศีลข้อไหนพร่องบ้างสมาธิจิตตรงไหนพร่องบ้างนิวรณ์ข้อไหนกวนบ้างปัญญารู้แจ้งตามความเป็นจริงของร่างกายตรงไหนพร่องบ้างแล้วตรวจดูบารมีสิบ จุดไหนยังอ่อนแอบ้างเสริมกำลังใจให้เต็มค่อยๆทำไปไม่นานก็จักคล่องตัวได้เองห้าพระอรหันต์เข้าเป็นกันก่อนตายมิใช่ตายแล้วจึงเป็นดังนั้นจึงอย่าเพิ่งคิดว่าตายก็ช่างมันผู้ที่จะคิดเช่นนี้ได้ ก็เมื่อผู้นั้นเข้าถึงพระอรหัตผลแล้วคืออยู่กับตายมีผลทรงตัวแล้วแม้พระอรหันเองเมื่อจบกิจแล้วท่านก็ดูแลร่างกายเป็นอย่างดีเพื่อเป็นการบรรเทาทุกขเปรตนาเป็นการทำตามหน้าที่ตายแล้วหรือถึงที่ตายตรงนั้นแหละช่างมันไม่ใช่จิตยังไปไม่ถึงแล้วคิดว่าตายตายก็ช่างมัน พิจารณาจุดนี้ให้ดีจะได้ไม่สำคัญผิดดังนั้นจงอย่าประมาทในความตายถ้ากฎของกรรมเข้าแซ่เวลาร่างกายเจ็บป่วยมันเอาทั้งนั้นไม่เคยยกเว้นให้ใครเลยแม้แต่พระธารามกฏเจ้าทุกๆพระองค์ก็ยังป่วยจึงต้องรักษาเยียวยาร่างกายไว้ให้ดีเพราะหากจิตยังไม่ถึงอรหัตผลเพียงใด คำว่าประมาทในความตายไม่พึงมีในใจเพราะร่างกายนี้ยังคงอยู่ก็พึงเร่งรีบมักผลให้ถึงที่สุดก่อนที่ร่างกายนี้จักพังลงไป 6. งานมาค้าบูชาจะมีการเวียนเพียนเพื่อบูชาพระรัตนตรัยเป็นวันสำคัญวันหนึ่งในบวรพุทธศาสนาเนื่องจากเป็นวันแสดงโอวาทปาติโมก และเป็นวันปรงอายุสังขารของพระตถาคตเจ้าทุกๆพระองค์ด้วยเหล่านี้พึงทำทักษิณาวัดเป็นการเคารพบูชาอย่างยิ่งแล้วสำรวจกายวาจาใจของตนเองว่าได้ทำตามพระธรรมคำสอนของพระตถาคตเจ้าได้ครบถ้วนหรือยังอย่าไปสนใจกับจริยาของผู้อื่นเพราะการพ้นทุกข์จะมีขึ้นได้ ก็ด้วยการสำรวมกายวาจาใจของตนเองให้อยู่ในโอวาทปาติโมกนั้นเจดให้คุณหมอแนะนำทุกคนให้นึกถึงคำสอนของท่านลืลสีคือนึกถึงพระพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์ไว้เป็นที่พึ่งก่อนออกจากบ้านให้ภาวนาพุโทโธแล้วกรืนน้ำลายสามจบก็จะปลอดภั ถ้าหากไม่แน่ใจวัตถุมงคลทุกชนิดที่ท่านฤลืสีได้อารัธนาพระพุทธเจ้าทำเอาไว้ก็ใช้ได้ทุกอย่างแม้ตายเศษพระธาตุรวมตัวน้ำมนต์ชาตรีก็สามารถกันสารพิษหรือกันมันตภาพรังสีได้รวมทั้งทายันต่างๆด้วยเหล่านี้เป็นต้นแต่อย่าลืมว่าทุกคนต้องตายให้เตรียมจิตเตรียมใจให้พร้อม ถ้ากดของกรรมเข้ามาถึงก็หนีไม่พ้นเช่นกันไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนในโลกยกเว้นที่เดียวคือพระนิพพาน 8. การมีชีวิตร่างกายอยู่ก็อ,อยู่อย่างผู้ไม่ประมาทและเมื่อความตายเข้ามาถึงพร้อมที่จะละร่างกายไปได้โดยไม่มีความกังวลเกี่ยวกับร่างกายพระซ้อมตายและพร้อมที่จะตายไว้เป็นปกติธรรมของจิตด้วยความไม่ประมาท มีมรณาและอุปสมานุสติอยู่เสมอผู้มีสติสัมปชัญญะอยู่ย่อมไม่ประมาทท้งการอยู่และการตายจงพยายามทำความไม่ประมาทให้ถึงพร้อมในทุกๆอิริยาบทและทุกๆขณะจิตเนือก้าวกำหนดรู้ในเวทนาที่เกิดขึ้นแก่ร่างกายนี้ว่าไม่ใช่เราไม่ใช่ของเรา